ไทย พี บี เอส ทีวีที่คุณวางใจ
โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ
สวัสดีครับ พบกันในรายการกินอยู่คือ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านขี้เหล็กใหญ่ของจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งวันนี้ครับผมมีนัดกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ ซึ่งมีแนวความคิดที่จะกลับคืนสู่บ้านเกิด เพื่อหลีกลี้ความวุ่นวายของสังคมเมือง ความคิดที่จะให้ต้นกล้าต้นน้อยๆของครอบครัวนี้ ได้ซึมซับวิถีแห่งอีสาน เพื่อเตรียมความพร้อมกลับคืนสู่บ้านเกิด และตอนนี้ครับผมก็รอครอบครัวนี้นะครับเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับคงอีกสักพักคงจะถึงแล้วครับ อ้าวตอนนี้มาแล้วครับ อ่า
มา ถึงแล้
สวัสดีครับ
ว
เออสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสัดี
บสวัสดี
และนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นครอบครัวที่ผมพูดถึงนะครับอ่า
มามามา
ลงรถมาเลยครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับยังครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับเป็นหรือเปล่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
เก่งมาก
ครับ
ค่ะ
ถามนิดนึงครับหนู
อ่าสวัสดี
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ต้นข้าวค่ะ
แล้วนี่ล่ะสุหล่อนี่ล่ะชื่ออะไรครับ
แล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรลูก
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้าอ๋อคุณพ่อครับถามนะคุณพ่อมาที่นี่บ่อยไหมครับ
อ๋อโอเค ก็ปกติก็ไม่น้อยกว่าเดือนเดือนหนึ่งก็ไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งนะครับแล้วแต่โอกาสแต่ว่าที่นี้ว่าถ้าเป็นช่วง
อืม ครับผม
ปิดเทอมก็จะให้มาอยู่ที่นี่เลยทั้งคู่เลยที่ชัยภูมิทั้งคู่
คุณแม่ครับ
ค่ะ
ทำไมถึงอยากให้น้องๆสองคนเนี่ยกลับคืนสู่บ้านเกิดครับ
ค่ะมีความรู้สึกว่าอยากให้ลูกอะค่ะได้มาเรียนรู้วิถีภูมิปัญญาวัฒนธรรมแล้วก็สังคมของอีสาน
อืม ครับ
ซึ่งการเรียนรู้พวกนี้คุณแม่เชื่อว่ามันไม่สามารถอ่านหนังสือได้หรือเรียนรู้จากหนังสือ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือจะต้องให้โอกาสของเขาอะค่ะ
อืม ครับผม
ได้เอาตัวเองอะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ซึมซับ วิถีภูมิปัญญา
ครับ
แล้วก็วัฒนธรรมของสังคมอีสานเรา
อืม
ค่ะ ซึ่งในอนาคตเนี่ย เขาก็จะได้มีโอกาสเลือก
ครับ
ค่ะว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงหรือเขาจะใช้ชีวิตด้วยวิถีที่อยู่แบบ
อืม อีสาน
บ้านๆใช่แบบบ้านของเรา
อ๋อ คุณพ่อครับใครคือต้นแบบของเด็กๆครับ
ก็ในส่วนของเด็กๆเนี่ยก็จะมีอย่างต้นต้นกล้าก็ชอบไปไปเที่ยวคุณย่าส่วนต้นต้นข้าวเนี่ย
อืม ครับ
ก็ชอบจะได้เรียนรู้อะไรกับคุณปู่คุณปู่เพราะรู้สึกว่าคุณปู่มีอะไรสนุกสนุกเสมออย่างเช่นว่ามีพาไปเล่นคุยบ้างพาไปเล่นวงมีวงแคนบ้าง
อ๋อ อ่า โอ
หรือบางทีก็พาไป
้
บ้านสวน
ครับ
ไปดูเก็บผักเก็บอะไรมาให้อาหารปลาหรือว่าไปดูผักผลไม้แปลกๆอะไรเงี้ยซึ่งเด็กก็รู้สึกชอบรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกๆดีอ่าเป็นเรื่องแปลกๆเขาเสมอเพราะคุณปู่เนี่ยเคยเป็นครู
อืม ครับ อืม อ๋อ เป็นคุณรู้มาเป็นคุณก่อน
อ่าคุณปู่เคยเป็นครูมาก่อนคุณปู่ก็จะมีวิธีที่จะกระตุ้นหลานในหลากหลายรูปแบบ
อืม เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับอย่ามัวรอช้าดีกว่าครับเดี๋ยวเก็บของเนี่ยไปหาคุณปู่คุณย่ากันดีกว่าครับผมมา
ไป มามามา
ของเยอะไหมครับ โอ้โหคุณปู่ครับสวนคุณปู่นี่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็แบบว่ามีต้นไม้ที่แบบว่าเยอะแยะมากมายจนผมแบบไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรบ้างอย่างเช่นต้นนี้คุณปู่ครับต้นนี้คือต้นอะไรครับคุณปู่ฮะ
โอ้อันนี้ต้นตะเคียนนะครับเนี่ยนี่แหละครับนางตะเคียนเป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะเนี่ยใช้ก่อสร้างได้อย่างดี
โอ้ ครับผม อันนี้คือแบบว่าเป็นต้นตะเคียนที่ยังยังยังเล็กอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับยังเล็กนะเพราะว่ายุคใหม่นี้มันไม่ค่อยมีแล้วผมก็เลยมาปลูกเพื่อให้ลูกให้หลานได้ดูได้รู้ว่านี่แหละต้นตะเคียนที่แท้จริง
โอ้โห
นี่แหละดูใบนะฮะเนี่ย สังเกตใบมี ลูก มีดอกสวยๆด้วยนะ
ครับผม ถัดมานะครับโอ้คุณปู่ครับนี่คือต้นอะไรครับคุณปู่ครับ
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าชุมเห็ดเทศนะฮะ
โอ้มันเป็นยังไงครับคุณปู่ครับ
โอ้อันนี้เป็นพืชสมุนไพรนะเนี่ย
ครับผม
โดยเฉพาะใบเนี่ยใช้สำหรับโรคผิวหนังได้อย่างดีมาก
โอ้ผิวหนังได้
ตลอดทั้ง ลำต้นด้วยนะฮะโดยเฉพาะว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ถ้าว่าเป็นโรคผิวหนังอย่าง
โอ้ ครับ
ขอโทษนะพูดหยาบๆนิดนึง
ครับ
อย่างหมาขี้เรื้อนนะฮะ
อ่า
แก้ไม่ได้ก็เอาชุมเห็ดเทศเนี่ยแช่น้ำสักคืนหนึ่งไปเทราด
โอ้ โอ
หาย้แล้วครับโอ้
คุณปู่ครับสมมติจะเป็นคนนะครับ
และคนก็เหมือนกันนะยิ่งคนก็เหมือนกันเป็นกากเป็นเกลื่อนยิ่งยุคเก่าสมัยเก่าเขาเรียกว่าสังคังนะ
ครับผม
โอ้นี่แหละครับเด็ดมากครับ
โอ้โหแต่
แก้ได้อย่างดีที่สุดครับ
แต่ผมนี่คงไม่ต้องใช้แล้วครับ
โอ้ยุคใหม่ไม่ใช่
เพราะว่าผมผ่านชุดนั้นมาแล้วครับคุณปู่ครับ
เปล่ายุคใหม่นี้คนมันสะอาดขึ้นเยอะมีน้ำประปาอาบแล้วก็มีการเปลี่ยนกางเกงชั้นในเนี่ยเป็นประจำทุกวันนะไม่เหมือนก่อนแต่ก่อนเนี่ยกางเกงในตัวเดียวใส่เป็นอาทิตย์นะ
อ่า โอ้โอ้
ดูตัวนี้อีกไหมฮะเนี่ย
โอเคครับ
นี่ตัวนี้นะฮะเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับผม
ต้นยอหรือลูกยอนี่แหละครับเนี่ยมันมีลูกสุกอยู่นะล่ะ
อ๋อ
กินได้ด้วยพวกนี้สำหรับยากินเออต้นสำหรับกิน
ครับผม
แล้วใบนี่ทำห่อหมกนะครับและที่สำคัญที่สุดนะต้นพวกนี้ทำน้ำหมัก
น้ำหมัก
น้ำหมักใบยอเนี่ย
น้ำหมักชีวภาพนี้เหรอฮะอ๋อ
ครับน้ำหมักชีวภาพใบยอเนี่ยคุณคุณภาพสูงมากโดยเฉพาะลูกยอเนี่ย
อ๋อ ครับผม อ๋อ
ลูกยอลูกยอเนี่ยก็กินได้นะแค่ร้อนในอย่างดีเลยทำส้มตำก็ได้
กินได้เหมือนกัน อ๋อส้มตำส้มตำส้มตำ
ส้มตำดูไหมนะต้องทำรสจัดฮะพวกนี้
ผมขอปีนไปเก็บได้ไหมฮะผมขออนุญาตนะครับปู่ครับ
เอา เอาเลยสองเอาเลย
ขออนุญาตครับ เอ้ยอ่าได้แล้วต้นลูกยอ
งานงาน กำลังสุกพอดีเนี่ยไอ้นี่ขนาดนี้กำลังแก่พอดีทำส้มตำหรือทำเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับนี่เนี่ยขนาด
เออได้ดีสุดเลยนะฮะโอเคครับ
ปู่ค
นี้พอบอก
ก
ะ
เลย
ล้าไว้
ครับ
ปู่คะอันนี้มันรังอะไรเหรอคะ
โอ้อันนี้ปลวกครับ
โอ้ลังอะไร
<laughs> นี่แหละครับ
ปลวก
ปลวกเพราะว่าอยู่ตรงไหนก็พึ่งพาแล้วก็มาเกาะต้นไม้อยู่งี้แหละปลวกครับแล้วก็มีมดแดงอยู่ด้วยนะขึ้นมาไม่ได้มีรังมดแดงอยู่เห็นไหมลูก
อ๋อ อ๋อ คือเป็นเป็นเหมือนกับว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์โลกนะฮะ
ครับคือว่า
ต้องพึ่งพาต้นไม้
มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับผม
ครับนี่แหละ
นี่ครับ ไม่จะเป็นปลวกหรือว่า
คือว่า มันเขาเรียกว่ามันมีน้ำใจ
ครับ
แม้แต่เถาวัลย์ยังเกาะมันได้นะ
เออนั่นสิฮะ
ไม่เหมือนไม้อย่างอื่นไม้ที่เอามาจากต่างชาติบางอย่างพวกนี้พึ่งพาไม่ได้นะ
ครับผม อืม
อันนี้จะพึ่งพาได้
ครับผมนะฮะ
เนี่ยพึ่งพาซึ่งกันและกัน
นี่
ไม้เล็กพึ่งไม้ใหญ่แล้วก็ไม้เถาก็พึ่งไม้ยืนต้นอย่างนี้แหละนะครับอันนี้มะยมก็โอ้
ใช่ ใช่แล้วนะ
สรรพคุณถ้าหากว่าไม่มีอะไรฮะ ยอดมะยมนะฮะของดีมาก ใช้สำหรับ จิ้มส้มตำอย่างดีที่สุดนะยอดมะยม
ขอผมขอลองซิมมึงได้นะครับ
ครับเอารสเอารสครับ
<laughs>
แต่ตอนนี้กำลังลูกอ่อนๆอยู่นะฮะ รสชาติไม่ดีเท่าไหร่ เปรี้ยวเอาไหมต้นกล้าต้นข้าวกินไหม
ไม่เอาไม่
ซิมมึงบ่ลองซิมลองซิมเบิ้งนะ
อ่าลองกินดูดิ
ให้เก็บเลยมาเก็บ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 อ่าเก็บให้หน่อยเร็ว
เก็บดูดิ เอาลูกไหนเอาทั้งลูก
เอาลูกเอาลูกโตโตให้พี่
เออ มามามาเอามา อ๋อ
เอาต้นกล้ามา
งง
เอาแล้ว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 
อ่ะ เอามา เข้ามาเลย เอา
แพ้มาขามป้อม
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวไม่ไหวแล้วสองคนเอาลงได้ลงได้
โอเคโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคครับ
อ้าวเอาเดินไปดู
ไป เดี๋ยวไปต้นต่อไปดีกว่า
ที่ใหม่อีกเมื่อน่ะโอ้ยังมีอีกที่อื่นให้ดูอีกเยอะเลยครับเดินเดินมาทางนี้หน่อยฮะ
เดี๋ยว เปรี้ยวไป มะพร้าวน้ำหวานใช่ไหมครับปู่
ครับมะพร้าวน้ำหวานน้ำหอมนั่นแหละครับให้สังเกตดูนะมะพร้าวนะ
อ๋อ ครับ
นี่ลูกโตแล้ว
อ่า
นี่ลูกเล็กๆอยู่อันนั้นกำลัง
อ๋อ
เป็นดอกเป็นตัวผู้ตัวเมียอยู่นะ
อ๋อนั่นคือยังเล็กอยู่เลย
ตัวผู้ตัวเมีย
เป็นเกสรผู้เกสร
กำลังเริ่มจับ เป็นลูกเล็กๆนะ
อ๋อ
อยู่ที่ทลายของเขาอยากชิมดูไหมครับ
บอกให้ปู่เร็ว
อยาก
เออ
เอออยากกินไหม
เออ
อยากค่ะอยากมากเลย
เอ้ยอยากมากเลย
เออเพราะกำลัง แดดจัดๆกำลัง
อยากกินอยากกินลูกนู้นมันเหมือนสต
เออเอานี่เลยให้
เออ
อเบอรี่ลูกเนี้ยเหมือนสตอเบอรี่
ทลายหนึ่งเลยครับนี่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะป้อนให้ดู
เออไปไปดูปู่ไปช่วยกันเร็ว
มานี่มานี่มานี่อืม
ไป ได้กินน้ำมะพร้าวแล้วเอาเราชิมดูสิ
เออเอา ลองดูด้วย เออหวานไหมครับ
หวานไหม
อะไรไหมเออ
หวานค่ะใช้ได้
เอาเอาต้นกล้าก็เอาด้วย
อ๋อ มันก้าวโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไงล่ะโอ้ย
กินไม่เป็น
พี่ก็ชิมหน่อยเป็นยังไงรสชาติใช้ได้ไหม
ซ่าหวานหวานซ่าหวาน
อ่าสร้างหวานนะ
อืม อ่าเอายกให้เลย
อ่า โอเคครับขอบคุณครับ
เจาะรู
เออพี่ก็เลย
เออ
เอามือเจาะ
เออ
มือจ่อมือจ่อว้าย โอ้ย
เหมือนฝนตก
โอ้ยเจ็บไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำ
ไหนพี่เชดดิเชดดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เจาะให้
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่ไม่ไม่มือไม่ต้องจอลูกพอแล้ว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 
ไม่ไหว
ขอโทษนะครับ
เป็นน้ำมนต์นะครับอืม
เอออ่ะกินไหมกินไหมกินไหม
นี่
อ่าเลยยกซดเลย
แต่ก็ แต่มีแต่มีหลอดไหมอ่ะ
หลอดไม่มีดิ มาสวนก็ต้องกินแบบสวนๆเลยหลอดไม่ต้องแล้ว นี่
ปู่ขานี่มันต้นอะไรอ่ะ
โอ้ให้ดูนะเนี่ยใบหม่อนตัวเนี้ย
ไม่รู้กินได้หรือเปล่า
ปัจจุบันนี้เขามาทำอะไร ใส่ต้มยำใส่แกงลูก มันจะเพิ่มรสชาติไม่ต้องใช้ผงชูรสเพราะผงชูรสนั้นอาจจะมี
ส่วน
คล้ายๆเป็นพิษอยู่ด้วย
เป็นพิษเหรอคะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าใช้ใบหม่อนเนี่ย
เป็นพิษต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ครับถ้าใช้ใบหม่อนนี่มันจะช่วยได้อย่างดีที่สุดถือว่าเขาเรียกว่าปรุงรสตามธรรมชาติลูกถ้าหากว่าเราทานพวกนี้บ่อยๆสุขภาพร่างกายเราก็จะดีขึ้นระบบทางเดินอาหารหรือช่วยย่อยได้ดีกว่าอย่างอื่นนะครับ เลยเออ
คุณปูคุณปูคุณปู
เออ
นี่ต้นอะไรฮะ
นี่แหละฮะต้นขี้เหล็กครับเนี่ย
อ๋อ
แถบนี้ขี้เหล็กหมดนะครับเนี่ย
ครับ
ขี้เหล็กหมด
โอ
แต่ว่า
้
ข้างบนมันอาจจะเก็บยากหน่อยเราก็เลยทำเป็นพุ่มไว้สักนิดหนึ่งเพื่อจะเก็บกินง่ายๆหน่อยนะครับ
ครับผม
นี่แหละ เคยรู้จัก
ปู่คะ
อะไรนะลูก
ปู่คะแล้วต้นขี้เหล็กแก้โรคอะไรได้บ้างอะคะ
โอ้ ขี้เหล็กนี่แหละลูกมันมีธาตุแคลเซียมใน นี้เยอะเลยครับ
ครับ
เป็นใครที่นอนไม่หลับเนี่ยกินแกงขี้เหล็กจะหลับสบายไม่พะวงเลยนะ
อืม อ๋อ
อบอกไว้เลยนะใครนอนไม่ค่อยหลับ
เฮ้ยมดแดงระวังมดแดง
เอานี่แหละของดีที่มันมีมดแดงอยู่แสดงว่าเป็น เขาเรียกว่าไม่มีสารพิษใดๆเจือปน
วิตามิน
ไม่มีสารพิษอ่า
ลูกมา เนี่ยวันนี้เราจะแกงขี้เหล็กให้อร่อยเลยนะ
นะฮะ
นะ
แกงขี้เหล็กโอ้
แล้วก็จะมีชาวบ้านมาเก็บอยู่เรื่อยๆฮะ
โอ้
เราก็เออถือว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
มดแดงจะกัดเจ็บมาก
ครับ
ครับผม
นะ
โอ้คุณคุณปู่ครับนี่นี่เป็นที่มาที่ไปไหมครับที่เขาตั้งชื่อหมู่บ้านครับ
บ้านขี้เหล็กใหญ่เนี่ย
อ่าเป็นบ้านขี้เหล็กใหญ่นะฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
โอ้ เพราะว่าต้นขี้เหล็กเยอะนี่เอง
ครับถ้ายอดแก่มัน
ระวังด้วยนะเพราะมันมีมดแดงจริงๆ
ครับระวังครับ
ของกินโลกขี้เหล็กนี่จะสมบูรณ์นะต้องแกงใส่ยานางนะครับมีใบ
แกงใส่ย่านาง
นี่แหละใบยานางก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บเอาแถบนี้แหละครับ โอ้อันนี้ต้นกระสังนะฮะอ่าครับเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ต้นกระสัง โอ้
ที่ทานแล้วกระตุ้น เขาเรียกว่า เวลาเหนื่อยนะให้หายเหนื่อยเร็วนะ
ครับ อ๋อให้หายเหนื่อยเร็ว
ให้ฟื้นเร็วพูดกันง่ายๆต้นกระสังแล้วก็ที่ทานได้ดีที่สุดก็คือดอกและยอดเนี่ยยอดอ่อนอย่างเงี้ยนะอร่อย
อืม ยอดอ่อน
พ่อจับหัวหมอ
ครับยอดอ่อนอร่อยนะทานกับ
พ่อจับ
อ๋อ
ลาบทานกับ
คือเก็บก็เก็บที่ยอดนะครับคุณปู่ครับ
นะครับ นี่วันนี้เก็บยอดนะแต่ว่าหนามคมมากนะครับระวัง
อ๋อ ระวังน้ำ
ชิมดูสิ
กินทั้งก้านเลยฮะ
ครับกินได้เลยนะเนี่ยอืม
หนามดู
อืม
โอ้โหกินแปลกอ่ะ
อืม อืม
โอ้
กินก็เหมือน คล้ายๆแมงดานิดๆระวังหนามอืม
น้อง น้ำไหลอ่ะ
อืม อืม เนี่ยทานกับลาบอร่อยมาก
กินนี่กลืนเลยครับปู่
คือนะ
กลืนเลยนะ
อืมครับไม่เป็นไร